สวัสดีครับ พบกับพี่ภูอีกครั้งนะครับผมกับรายการปันศิลป์ปันสุขกับช่วงปันกันเล่น วันนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ห้านะครับของปันกันเล่นกีตาร์นะครับใครที่ติดตามมาตลอดเนี่ยรับรองว่าทำได้แน่นอน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็สามารถกลับไปดูอันเก่าๆได้นะครับแล้วก็ลองทำตามดูนะครับรับรองว่าเราเล่นกีตาร์ด้วยกันได้แน่นอนใน อี พี นี้นะครับเราก็จะมาฝึกคอร์ดหลักสี่คอร์ดนะครับเอาวันนี้จะมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับเตรียมตัวเลยครับคอร์ดที่หนึ่งนะครับคอร์ด C นะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ฝึกกันไปละคอร์ดต่อไปนะครับคอร์ด A minor ครับอันต่อไป D minor นะครับและสุดท้ายนะครับคอร์ดที่สี่คือ จี เซเว่น ขอพูดถึง A minor กับ D minor ก่อนนะครับถ้าเราเห็นคอร์ดแล้วตามด้วยตัว M เล็กเนี่ยเราจะเรียกมันว่า minor นะฮะส่วนถ้าเห็นเลขเจ็ดนะครับจะเรียกว่า เซเว่น ส่วนใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีตัวอักษรว่า M A J แล้วก็เจ็ดใช่ไหมครับอันนั้นอ่ะคือคอร์ด major เซเว่นนะฮะจะเป็นคนละคอร์ดกับ เซเว่น ธรรมดานะเตรียมกีตาร์ให้พร้อมนะครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับคอร์ดที่หนึ่งครับคอร์ด C คอร์ด C เนี่ยเราได้ฝึกกันไปแล้วเนาะก็น่าจะจำกันได้นะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับส่วนใครที่ไม่มั่นใจนะครับอ่าเดี๋ยวดูที่ chord box นะฮะเราจะใช้นิ้วทั้งหมดสามนิ้วเหมือนเดิมนะครับก็คือนิ้วหนึ่ง สอง สามนะฮะช่องจะเรียงตามนิ้วเลยนะแล้วก็ส่วนสายเนี่ยจะเริ่มที่สอง สี่แล้วก็ห้านะครับอ่าเสียงคอร์ด C ต่อไปถ้าไปคอร์ด A minor นะครับถ้าเรากดคอร์ด C แล้วเนี่ยไป A minor เนี่ยจะง่ายหน่อยเราจะขยับแค่นิ้วเดียวนะโดยที่เราจะขยับนิ้วสามนะครับไปอยู่ที่สายที่สามช่องที่สองอย่างนี้นะครับตึ๊บ C ไป A minor นะครับขยับแค่นิ้วเดียวนะปึ๊ดจึ๊บสังเกตว่าเราจะเอียงข้อมือนิดนึงนะครับเพื่อให้มันมีช่องว่างตรงนี้มากขึ้นเนาะนี่ถ้าเราอย่างนี้ฝืนนี้มันจะยากหน่อยนะฮะอ่ะเสียงเป็นยังไง อันต่อไปนะครับคอร์ด D minor นะครับก็จะใช้สามนิ้วเหมือนกันโดยที่ลักษณะจะคล้าย A minor แต่ว่าจะขยับลงไปที่สายที่หนึ่งนะครับโดยที่นิ้วหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ช่องที่หนึ่งสายที่หนึ่งนิ้วสองจะอยู่ที่ช่องที่สองสายที่สาม ส่วนนิ้วสามจะอยู่ที่ช่องที่สามสายที่สองจาก A minor ขยับลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านี่นะเวลาดีดอ่าดีดไปก่อนหกสายนะครับ สำหรับใครที่คล่องแล้วเนี่ยพวกตระกูลคอร์ด D นะครับเราจะเว้นสายหกไว้นะฮะหรือจริงๆแล้วควรจะเริ่มต้นดีดที่สายที่สี่แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเราดีดไปเลยหกสายนะครับไม่เป็นไรแล้วพอเราเริ่มคล่องเนี่ยเราค่อยควบคุมมือขวานะครับโดยดีดแค่สี่สายล่างนะครับ อ่าเสียงก็จะเพราะขึ้น หรือลองเริ่มจากดีดที่สายที่ห้าอะไรเนี่ยครับ อ่าโอเค นิ้วหนึ่งไปสายที่หนึ่ง นิ้วสองไปสายที่สามนะฮะส่วนนิ้วสามจะไปสายที่สองแต่อยู่ช่องที่สามน่าจะยืดออกมาละอ่าอย่างนี้นะฮะและคอร์ดที่สี่นะครับคือคอร์ด จี เซเว่น นะครับ จี เซเว่น เนี่ยเราจะทิ้งนิ้วหนึ่งไว้แล้วเราจะขยับแค่สองนิ้วนี้นิ้วสองกับนิ้วสามนะครับขึ้นไปข้างบนสุดเลยอ่าข้างบนสุดคืออะไรคือช่องเดิมเลยนะช่องที่สองกับช่องที่สามนะครับโดยที่นิ้วสองเนี่ยไปอยู่ที่สายที่ห้าและนิ้วสามอยู่ที่สายที่หกแน่ นิ้วสองจะไปที่สายห้าส่วนนิ้วสามจะไปที่สายหกอ่าเห็นไหมมันจะกว้างนิดนึงนะครับลองสังเกตนะข้อมือเราจะเบี่ยงไปทางซ้ายใช่ไหมฮะถ้า จี เซเว่น เนี่ยถ้าข้อมืออยู่ที่เดิมเนี่ยมันจะยากนะฮะให้เราเอียงหรือเบี่ยงมาทางขวานิดนึงดูนะครับเห็นไหมฮะ ขึ้นไป ชึบอ่า นะครับก็คือเราไม่ต้องฝืนสรีระข้อมือเรานะครับยังไงก็ลองดูนะครับผมอ่าเสียงเป็นยังไง อืม ทีนี้เนี่ยคอร์ดนี้เนี่ยพอเราวนกลับไปคอร์ด C นะครับหน้าตามันเหมือนกันเลยแค่ขยับให้มันแคบลงมันจะเอาข้างบนลงมาและเอาข้างล่างขึ้นไปอ่ะงง <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับสองนิ้วบนลงมาสายที่สี่กับสายที่ห้าแล้วก็เอาข้างล่างขึ้นไปก็คือขึ้นไปสายที่สองกลับมาเป็นคอร์ด C นะครับ จี เซเว่น ไป C เนี่ยก็กดเหมือนเดิมแล้วก็ขยับเข้ามา อ่า เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะครับกับสี่คอร์ดนี้นะครับช่วงแรกนะครับให้ดีดลงอย่างเดียวก่อนนะครับส่วนใครที่คล่องแล้วจะใช้ pattern จาก อี พี ที่สี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่คอร์ด C กันนะครับผมเตรียมพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยน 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 ถ้าเรายังเปลี่ยนไม่คล่องนะครับก็ดีดไปก่อนสี่ครั้งแล้วก็เว้นจังหวะให้ตัวเองได้นะครับแล้วค่อยๆเปลี่ยนคอร์ดก่อนพี่ภูจะยกตัวอย่างการเว้นช่องว่างให้ดูนะครับ สาม สี่ สอง สาม สี่ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วอ่ะจัดนิ้วให้เรียบร้อยแล้วค่อยดีด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเสร็จแล้วนะครับลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า จี เซเว่น สมมติว่าเราดีดคล่องแล้วนะครับเราก็ลองเอา pattern จาก อี พี ที่สี่นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงมาลองใช้กับสี่คอร์ดนี้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้นะครับ สี่ คอร์ดนะครับ ยังไงก็ค่อยๆลองฝึกช้าๆดูนะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงพบกัน อี พี ต่อไปนะครับ จะมีอะไรรออยู่เนี่ยมาลุ้นกันนะครับผม ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ฝึกกีตาร์นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ อี พี ต่อไปพี่ภูลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ